ฟังธรรม ก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในแนวทางปฏิบัติ และเป็นอารมณ์กล่อมใจ ให้เกิดความสงบได้ง่ายขึ้น การนั่งสมาธิ หรือทำสมาธิ คือการทำจิตให้ตั้งมั่น โดยปกติ แต่ละวันของบุคคล จิตใจจะน้อมนึกไปถึงสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับงานบ้างภาระบ้างความกังวลบ้าง อื่นๆหลายอย่างหลายประการ วันหนึ่งวันหนึ่งใจย่อมน้อมนึกไป บางทีเราจนอาจจำไม่ได้ว่าวันนี้เรานึกอะไรบ้าง คิดเรื่องราวอะไรบ้าง ใจจะมีสภาพอย่างนี้ จน ชินแก่บุคคล ในความที่ใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆนั้น โดยเห็นเป็นของธรรมดาว่าเป็นอย่างนี้เอง แต่ความจริงสภาพของใจ มีคุณสมบัติเหนือกว่านั้น ยิ่งยอดกว่านั้น แต่ต้องปฏิบัติ คือฝึกฝนจิตใจของเรา เฉพาะอย่างยิ่งให้เกิดความสงบ วันหนึ่งวันหนึ่งเคยคิด20 เรื่อง ก็ให้น้อยลงมา จนเหลือเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เพราะสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่ละวันของเรานั้น นำมานึกมาคิดมาพูดมากกว่าสิ่งที่จำเป็น ใจจึงเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ไม่สงบลงได้เพราะสิ่งที่ไม่จำเป็นมาอบรมใจ ส่วนที่จำเป็น มาอบรมน้อยกว่า ใจจึงสงบได้ยาก ดังนั้นผู้ฝึกฝนอบรมจิตใหม่ๆพึงรู้พึงเข้าใจเมื่อภาวนาแล้วไม่สงบ ก็เพราะพื้นเพของใจ รับอารมณ์รู้อารมณ์ ที่เป็นเรื่องราวต่างๆไม่ได้เป็นสาระ หรือหนทางแห่งความสงบ เป็นไปตามทางโลกิยวิสัย แล้วก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เหล่านี้เป็นต้น ที่จริงการทำความสงบ หรือทำสมาธินั้น ท่านสอนให้ดูที่ใจ หรืออารมณ์ที่ใจไปนึกคิด สำหรับ สมาธิกรรมฐาน หรือเรียกว่าสมถะ กรรมฐานหมายความว่า กรรมฐานเพื่อความสงบใจ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้คำสอนไว้40อย่าง เป็นต้นว่าอนุสติ10อสุภะ10เป็นต้น ที่มีอารมณ์ทั้ง40อย่างนั้นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่ต้องน้อมนึกถึง40อย่าง เพียงแต่อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวก็ได้ที่ถูกกับจริต ที่เห็นว่าสะดวกแก่การปฏิบัติ ที่เห็นว่าจริตของเรา มีความพอใจอยู่อย่างนั้นจะเกิดความสงบได้ง่าย ก็พึง เลือกเอาสิ่งเหล่านั้น มาเป็นอารมณ์ แต่ละคนละคน อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เหมือนกับว่า เราไปบริโภครับประทานอาหารที่ไหน เขามีกับข้าวมาให้40อย่าง เราไม่จำเป็นจะต้องทานให้ครบ40อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้ฉันใด การรักษาใจของเราก็เหมือนกัน พึงน้อมเอากรรมฐานบทใดบทหนึ่ง คือคำภาวนาบทใดบทหนึ่งที่ถูกกับจริตของตน มาตั้งไว้เป็นอารมณ์แห่งภาวนา คำว่าอารมณ์ หมายถึงจิตหรือใจที่คิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ถ้าคิดถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ พุทโธก็เป็นอารมณ์ของใจ คิดถึงธรรมะว่าธัมโมธัมโมก็เป็นอารมณ์ของใจ นึกถึงพระสงฆ์สังโฆพระสงฆ์ก็เป็นอารมณ์สังโฆก็เป็นอารมณ์ของใจ นึกถึงศีลที่รักษาดีแล้วสีโลก็นึกถึงศีลศีลก็เป็นอารมณ์ นึกถึงทานที่ได้บริจาคแล้ว จาโค จาโคก็เป็นอารมณ์ของใจ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อันหนึ่งในอารมณ์ของกรรมฐานทั้งหมดนี้ ทั้ง40แบบนั้นเมื่อจะย่อให้สั้นก็เหลือเพียง2แบบ2วิธีการ คือแบบเพ่ง ดูจิต ด้วยความมีสติ ไม่ต้องพิจารณามาก พิจารณาพอรู้แล้วเข้าใจแล้วก็เพ่งดูจิตอย่างเดียว เช่นนึกว่าพุทโธ ก็ดูว่าใครเป็นผู้นึกว่าพุทโธ หาผู้นึกว่าพุทโธในใจของเราให้ได้ ด้วยวิธีการใดก็ตาม พึงหาผู้นึกว่าพุทโธให้ได้ เมื่อหาผู้นึกว่าพุทโธได้แล้ว ก็เพ่งดูอยู่ตรงนั้น ดูผู้ว่าพุทโธ ด้วยความมีสติ ถ้ายังหาไม่เจอ ก็ลองกลั้นใจอยู่นิดหนึ่ง พอสนิทดีแล้วมีสติให้รอบคอบ แล้วค่อยๆนึกว่าพุทโธตรงไหนเป็นผู้นึก ทำครั้งเดียวจับไม่ได้ก็ทำหลายๆครั้งให้จับให้ได้ หาผู้ว่าพุทโธให้ได้ต้องมีอยู่ในใจของเรา ผู้ว่านั้น หาจนพบแล้วก็มีสติเพ่งดูอยู่ตรงนั้น พร้อมด้วยมีสติคุมไว้ ให้จิตก็นึกว่าพุทโธพุทโธคือจิตทำงานไป สติก็คุมไว้ไม่ให้เผลอ ว่าอยู่อย่างนี้นี่คือเป็นบทต้นของสมาธิ หรือจะสัมผัสกับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก คือเอาส่วนหนึ่งของอานาปานสติ มาร่วมด้วยกับพุทธานุสติก็ได้ นี้เรียกว่าบทกรรมฐานผสม เพื่อให้ สะดวก หรือถูกกับจริต ของเราในการทำสมาธิ รวมความว่า สมาธิประการแรกนี้คือเพ่งจิต เพ่งดูผู้ว่าพุทโธพุทโธไปจนกว่าจะสงบ ประการที่สอง การภาวนาให้เกิดความสงบทำสมาธินั้น ใช้ปัญญาพิจารณาเข้าประกอบกับสติ แต่ก็ไม่พ้นจิตผู้นึกผู้คิด จิตผู้นึกผู้คิดได้แก่นึกว่าเกสาคือผม โลมาคือขน นขาคือเล็บ ทันตาคือฟัน ตะโจคือหนัง และว่าเรื่อยไปจนจบก็ได้ แล้วก็มีสติ รู้อยู่ทุกขณะเวลาใจนึกว่าผมก็นึกไปถึงผมบนศีรษะ ในเบื้องต้นนึกไปก่อน โลมานึกถึงขนก็นึกถึงขนทั่วสรีระร่างกาย หน้าขาคือเล็บก็นึกไปถึงเล็บนิ้วมือนิ้วเท้า ทันตาคือฟันก็นึกไปถึงฟันเบื้องล่างเบื้องบน ตาโจคือหนังก็นึกไปถึงผิวหนังที่หุ้มห่อทั่วสรีระร่างกาย แล้วก็กลับ ตาโจหนัง ทันตาฟัน หน้าขาเล็บ โลมาขนเกสาผม นึกให้คล่องให้ชำนาญซะก่อน ว่าอย่างนี้นึกไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในกายนี้ให้คล่องซะก่อน ประการที่สองเมื่อคล่องแล้ว เกสาผม นึกถึงผมแล้วก็รู้ว่าผมนี้ปฏิกูล ไม่สะไม่สางไม่ชำระ ก็เหม็นสาบเหม็นสาง ขนก็เหมือนกัน เล็บก็เหมือนกันฟันก็เหมือนกันหนังก็เหมือนกัน ต้องชำระสะสางไว้เสมอมิฉะนั้นปฏิกูล คือเป็นของไม่สะอาดปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่ากายนี้เต็มไปด้วยความไม่สะอาดมีประการต่างๆพยายาม นึกถึงสิ่งที่ไม่สะอาดในกาย อย่านึกถึงกายในที่ตกแต่งแล้ว ชำระล้างแล้ว นึกถึงกายในสภาพเดิม ถ้าไม่อาบน้ำเป็นอย่างไร ไม่ขัดถูเป็นอย่างไร แท้จริงแล้วร่างกายนี้ ไม่ใช่ของสะอาดคือเป็นของปฏิกูล แต่เพราะมนุษย์เรามีความเฉลียวฉลาด จึงบริหารกายของตน ให้พ้นจากสิ่งปฏิกูลถึงแม้กระนั้น จะบริหารอย่างใดอย่างใด สิ่งปฏิกูลก็ไม่หมด อาบน้ำเช้าวันนี้สระผมเช้าวันนี้ บ่ายๆหน่อยก็เป็นปฏิกูลหรือไม่ถึงบ่ายก็เป็นปฏิกูลแล้ว เย็นอาบอีก ชำระสะสางอีก แล้วก็ไม่พ้นปฏิกูล ถ้าทำวันหนึ่งแล้ว7 วันทำครั้งหนึ่ง ก็จะเหม็นสาบเหม็นสางอย่างยิ่ง จึงแสดงให้เห็นว่า สรีระร่างกายของคนเรานั้น ธรรมชาติแท้ๆคือปฏิกูล อาบน้ำชำระกายเอาสบู่ถูสบู่ฟอก แรกเริ่มเดิมก็จะมีกลิ่นสบู่ หอมกลิ่นสบู่แล้วเมื่อหอมไม่นานกลิ่นสบู่ระเหยไปหมด กลิ่นปฏิกูลก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาอีก เป็นอย่างนี้มีใครบ้าง ที่ชำระล้างร่างกายครั้งเดียวแล้วก็หมดกลิ่นปฏิกูล ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงว่า ภาราหเวปัญจขันธา ปัญจขันธ์คือร่างกายนี้เป็นภาระ ที่ต้องบำรุงดูแลให้อาหาร คอยดูแลรักษาความสะอาด คอยดูแลเมื่อเวลาเจ็บป่วยไข้ต้องให้ยา คอยประคองไว้ ให้สม่ำเสมอ เมื่อเวลาถูกเย็นถูกร้อนต่างๆเป็นต้น ให้อยู่ในที่เหมาะสมต้องระวังกายนี้ไว้อยู่เสมอกายนี้ จึงเป็นเหมือนของที่หวงแหน อะไรเกิดขึ้นก็ต้องคอยระวังคอยดูแล เพราะเหตุนี้เอง กายนี้จึงชื่อว่าไม่เที่ยง กายนี้จึงชื่อว่าเป็นทุกข์คือได้ทุกข์บีบคั้นอยู่เสมอ กายนี้จึงชื่อว่าเป็นอนัตตา คือไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเราเรียกว่าไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราเราก็ ไม่ต้องบริหารมากมาย และขอร้องห้ามกันได้อย่าเจ็บอย่าแก่อย่าตาย แต่เราห้ามกันไม่ได้ แต่ขอร้องอย่างไร จะมีเครื่องบรรณาการบนบานศาลกล่าวจากเพียงใด ก็ยับยั้งความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้ หรือจะ อ้อนวอนบวงสรวงด้วยการปฏิบัติเช่นพวกโยคีโยคะดาบสต่างๆ ถึงกับยอมสละชีวิตก็ดี ก็ไม่สามารถจะยับยั้งความเปลี่ยนแปลงของสรีระร่างกายได้ เพราะฉะนั้น สรีระร่างกายของคนเราที่ว่าเห็นว่าสะอาด หรือว่าสวยว่างามเพราะแต่งไว้ ไม่ใช่เป็นของธรรมชาติ คือของปรุงแต่งพัฒนาไว้ ตามยุคตามสมัยที่เรียกว่าเป็นที่พอใจเป็นที่ชอบกัน เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เช่นยุคโบราณไว้ผมอย่างหนึ่ง ตัดผมอย่างหนึ่ง ยุคปัจจุบันเป็นอีกอย่างหนึ่ง ย่อมเปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับยุคคนเก่าๆชอบผมดำๆแต่ยุคคนในสมัยปัจจุบันนี้ชอบผมมีสีเหลืองสีทองสีแดงต่างๆเปลี่ยนไปอันนี้แต่งทางนั้นไม่ใช่ของจริง ของจริงๆมีอยู่แต่ชอบเอาของปลอมๆมาตกแต่งกัน เพราะเหตุนี้จึงมองไม่เห็น เรียกว่าการตกแต่งจนถูกบังตาบังใจของบุคคล ให้ไม่พบของจริง พบแต่ของที่แต่งแล้วก็ยึดถือว่าของแต่งนั้นเป็นของงาม ของแต่งนั้นเป็นสิ่งพอใจ ของแต่งนั้นเป็นสิ่งที่ยั่งยืนแท้จริงไม่มีอะไรยั่งยืน ย่อมเปลี่ยนแปลงเป็นอยู่อย่างนี้เสมอร่างกายเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ปัญญาพิจารณาอยู่อย่างนี้ เวลานึกถึงผม รู้สึก นึกไปทางปฏิกูลขนปฏิกูลเล็บปฏิกูลหนังปฏิกูลฟันปฏิกูล ถ้าบางอย่างเห็นยาก พึงพิจารณาที่เห็นง่ายๆเช่นฟัน เห็นง่าย บริโภคอาหารมื้อเดียวไม่แปรงไม่รักษา ไม่บ้วนปาก สกปรกโสโครกปฏิกูล ถึงแม้ทำไว้อย่างทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นแปรงไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันไม่ว่าจะเป็น เชือกขัดฟัน แปรงใหญ่แปรงน้อยอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม ก็ยังไม่พ้นปฏิกูลหลายหลายเดือนก็ต้องไปหาหมอขัดหินปูน ชำระคราบสกปรก เพราะฉะนั้นเวลาถอนฟันมาเราจะเห็นว่า โคนฟันนั้นเป็นของปฏิกูลสกปรกทั้งๆที่เรารักษาอยู่จะมองเห็นง่าย เมื่อมองเห็นแล้ว ก็ ดูความปฏิกูลนั้นให้ปรากฏอยู่กับใจ ฟันนี้เป็นธาตุดิน ส่วนหนึ่งของกาย เมื่อธาตุดินส่วนนี้เป็นของโสโครก ส่วนอื่นก็เช่นเดียวกัน ไม่พ้นจากภาวะนี้ไปได้ สิ่งที่ให้เป็นของโสโครกนั้นให้ปรากฏรู้อยู่กับใจ รู้สึกอยู่กับใจ ต้องรู้อยู่กับใจจึงจะเป็นปฏิกูล ถ้าเป็นแต่เพียงสัญญาจำไว้ไม่ใช่ปฏิกูล ต้องรู้ปรากฏอยู่กับใจจึงจะเป็นปฏิกูล เมื่อรู้กับใจจึงเป็นปฏิกูลแล้ว จึงจะละอารมณ์ได้ ถ้าเป็นแต่เพียงจำได้ ไม่สามารถจะละอารมณ์ได้เพราะถ้า สิ่งปฏิกูลปรากฏกับใจ ความรู้สึกของจิตจะยอมรับ โดยทั่วไป แล้วก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปฏิกูล ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะพระศาสดาได้ทรงสั่งสอนมาก เช่นทรงสั่งสอนพระมหากัสสปะ ว่าจงพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์ ที่ว่าพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์นั้นไม่ใช่มองกายนี้ว่าสวยว่างาม ให้มองของจริงคือธรรมชาติว่าปฏิกูล การใช้สติกับปัญญาพิจารณากายอยู่อย่างนี้ ผลก็จะเกิดขึ้นคือหนึ่ง จิตของเราไม่ส่งสายออกไปภายนอก ไม่ไปภายนอกกาย ดูแต่อยู่ในกาย ประการที่สอง เมื่อจิตส่งอยู่ในกายนี้ นานๆเข้า ก็จะเกิดความสงบพร้อมกับปัญญา ซึ่งปรากฏกับจิต เมื่อความสงบปรากฏกับจิต เกิดมีขึ้นก็จะเห็นภายในของตนเราเองว่า ปฏิกูลอย่างไร ไม่ได้เห็นเฉพาะ ร่างกายอย่างเดียวเห็นปฏิกูล ของร่างกายทั้งภายในภายนอกด้วย แล้วจิตจะเกิดความรู้สึกขึ้นก็คือความหน่าย ไม่ติด ถอดถอนความติดออกไปจากใจ ถ้าทำได้เพียงชั่วคราว ก็เป็นอารมณ์สงบด้วยเป็นเพียงชั่วคราว ถ้าทำไว้บ่อยๆนานๆทำมากๆเข้า ความถอดถอนของจิต พ้นจากภาวะแห่งความงามมาเห็นปฏิกูลก็อยู่นานขึ้น จิตก็ค่อยคลายจากความติด และพึงใช้ปัญญาพิจารณา ประกอบกับสมาธิที่เกิดความสงบนั้นให้มากขึ้น ความรู้แจ้งความเข้าใจ ตลอดไปจนมองไปถึงธาตุที่เกิดของสิ่งปฏิกูลเหล่านั้น มาจากอะไรสีสันฐานอย่างไรสภาพเป็นอย่างไร และในที่สุดให้พิจารณาเห็นด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน จิตเมื่อถูกสภาพของปัญญา ความสงบและปัญญาเข้าอบรมดังกล่าวมาแล้วนี้ ก็จะถอนความยึดมั่นถือมั่น จากเดิมทีเสียได้ รู้ตามความเป็นจริง เป็นบ่อเกิดแห่งความสงบด้วยเกิดปัญญาด้วย ความสงบชนิดนี้ เขาเรียกว่าปัญญานำสมาธิ ถ้าความสงบอย่างแรกคือเพ่งจิต จนสงบแล้วเกิดปัญญาเขาเรียกว่าสมาธินำปัญญา อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่จริตของเรา ถนัดทางพิจารณาหรือถนัดทางเพ่ง เพื่อมุ่งให้กิเลสลดน้อยเบาบางไปจากสันดานเป็นใช้ได้ทั้งสิ้น อย่าภาวนาเพื่อหวังประโยชน์อย่างอื่น ให้เกิดความรู้ความเห็นนรกสวรรค์หรืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม อย่างนั้นเป็นไปเพื่อความไม่ได้ปลดเปลื้องกิเลส ต้องตั้งความรู้ความเห็นเป็นไปเพื่อความปลดเปลื้องกิเลสว่า อย่างไหนก็ได้ ขอให้เบาบางและหมดไปจากกิเลสก็แล้วกัน เหมือนกับคนกำลังหิวข้าวจัดๆเขาเอาข้าวมาให้บริโภคไม่ทานอะไรก็ได้ จะเป็นกับข้าวอะไรก็ได้ ทานได้ทั้งสิ้น ขอให้อิ่มมีกำลังฉันใด ภาวนาทั้งสองประการนี้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือ ช่วยกันทั้งสองอย่างก็ได้ เพื่อให้ลดน้อยเบาบางไปจากกิเลสเป็นใช้ได้ ตั้งใจว่าอย่างนี้เพื่อบำเพ็ญธรรมเพื่อละกิเลส เพราะการบำเพ็ญธรรมเพื่อละกิเลส เป็นเหตุให้คลายความยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาโดยน้อมนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระธรรมพระสงฆ์ ให้จิตใจเห็นชัดอิ่มเป็นปิติดีแล้ว ตั้งใจพิจารณาหรือภาวนาพุทโธพุทโธ ด้วยความมีสติ พิจารณาก็ต้องประกอบด้วยสติ ภาวนาก็ต้องประกอบด้วยสติสติทิ้งไม่ได้ ส่วนปัญญานั้นนำไม่แก้ไขเมื่อเวลาติดขัด สติกับจิต จิตนึกถึงสิ่งใดสติต้องคุมรู้อยู่เสมอ คุมทันอยู่เสมอ หรือพิจารณาสิ่งใดสติต้องตามทันอยู่เสมอ เพื่อให้ความคิดนั้นอยู่ในคลองธรรม จึงจะสงบและรู้จริงได้ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนา ตามจริตอัธยาศัยของตน จะเพ่ง ภาวนาพุทโธก็ได้ พิจารณากายนี้เกสาโลมาก็ได้ หรือ ผู้ที่ปฏิบัติมาแล้วพบความสงบด้วยลักษณะใด พึงตั้งใจปฏิบัติในข้อนั้นต่อไปเพื่อให้เกิดความสงบสูงขึ้น และเกิดปัญญา ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป